สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่ เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็ลองปั่นตู้ปั่นอะไรนะคะ ฟองน้ำ ฟองน้ำปลิวต่องแต่งต่องแต่ง นี่นะคะ เราเปลี่ยนไอ้ตัวที่ว่ามันเป็นสายพานแล้วมันไหม้นะคะ เราซื้อมาเปลี่ยนยกใหม่ทั้งชุดเลย เรียบร้อย ไม่มีสายพานไหม้แล้วทีเนี้ย
ดีอยู่เด้ล่ะ
แจ่มโบ๊ะ
เออ ไฟก็แจ้งครับ แจ้งแต่ทางหน้า บ่ได้ว่าเกี่ยว
อีหลีนะ
อยากลองของนะ
อันนั้นมันทั่วหมดอะ เฮ้ย บ่หัวดอก
ลองสักรอบนึงได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาอะ กลัวมันเสีย
มันสิยาก
ให้มันเสียตอนเช้าดีกว่า
แต่ก็ไปกินข้าว
ตอนนี้ น่าจะต้องรอเบิ่งยามเช้า ว่าปัญหาตัวนี้เฮาสิตัดออกได้บ่นี่ ข้อยคิดว่าบ่น่าสิมีปัญหานะ สัปเหร่อ เพราะมันหม่อนดีอยู่เนาะ เฮาลองหมุนเบิ่งเนาะ มันหม่อนดีอยู่ครับ
อะไรคือหม่อนดี
มันหม่อนๆ อยู่นะ
หม่อนแปลว่าอะไร
ตั้งแต่เช้ายันค่ำ พวกปั๊มตัวเดินหยังผมบ่รู้ดอก แต่ว่าฮู้ว่าสกรูสองติดอะตอนเนี้ย ติดแล้ว เปลี่ยนให้แล้ว สิเป็นแนวใด อันอื่นอันใดต่อมาอีกบ่ฮู้ ก็คือแก้ไปทีละจุดครับ นี่อันดับแรกนี่ อันผีบ้านี่
ผีบ้า <laughs> เป็นอยู่แต่ตัวเดียว
แต่แนวที่เดียว แต่พันมันแปดสิบแล้วมัน
เอ้า อาจารย์คือบ่ลงมาเก็บของ อาจารย์นักดนตรี ไหนยิ้มสักหนึ่งทีสิ ยิ้มหวาน
ตัวนี้เลย เปลี่ยนใหม่เลย
ลองไฟ ลองไฟ
อุ้ย พูน เกี่ยวอยู่ทงนี่ แจ้งไปหอดทงพูน เป็นไงล่ะ สุดยอด
สายพานขึ้นมาเนาะ
เขาจะไปเปิดอู่เหรอ
เติมเลยครับ ให้เป็นคูโบต้าเหมือนเดิม เหมือนเดิม
ให้เป็นอาจารย์แล้วอยากเป็นครูอยู่
ให้เป็นอาจารย์แล้วบ่อยาก อยากเป็นครู คูโบต้าเหมือนเดิมครับ
มื้ออื่นก็ไปเอาน็อตมาแทนเด้อ ตัวที่ว่ายืมๆ ออกไปนั่นแหม
น็อตยืมมาจากไหนเนี่ยก็บ่รู้จักละ ถอดอย่างเดียว
อย่าลืมเอามาแทนเด้อ
แต่มันหมุนตามอยู่
ตอน ผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่าเดิมคูต้าเขาทดรอบมาเรียบร้อยแล้วครับ
ว่าท่านได้ใส่สายพานมัน อันนี้นะ
เขาทดรอบ
มอเตอร์มันหมุน
มันได้แล้วใช่ไหมข้างหน้าเนี่ย
วิ่งรอบเครื่องเอ้ยรอบ
ยังกับมั่วยังกับบ่เข้าใจ
สกรูหนึ่งสกรูสองของส่งเขา
เวลาเขาขันน็อตนะมอเตอร์มันหมุน
ทดมาเรียบร้อยครับ
มันหมุนอ้อม
แต่ว่าก็หลายคนว่าอาจารย์เฮาเร่งเครื่องคอยจักหน่อยหนึง
คือมันก็บ่ค่อยแน่น มันก็แน่นอยู่
เดี๋ยวมื้อนั้นเร่งเครื่องแห้งกว่านี้เด้ออาจารย์
แม่นบ่
มีแต่คนบอกว่าให้เร่งเครื่องแรงๆ
เออ
ห่วยเขาว่าเร่งแห้งเลยเด้ล่ะหรืออยู่ทางล่างมันบ่แห้งบ่วะ
บ่แห้งปานใดเดี๋ยวมื้อนั้นเฮาจังสิลองใหม่ครับมื้อนี้เฮา
อยู่เทิงๆมันแห้งแต่ว่าเบิ่งในคลิปมันก็คือเร่งบ่แห้งอยู่แต่ว่าเบิ่งอยู่เทิงๆคือแห้งแห้งว่ะ
มันดึกแล้วพี่น้อง
อ้าว ไปเก็บของเรากันเถอะ
เราแก้ทีละแผลครับอันดับแรกคือมันติดสกรูสองติดดูอันนี้แก้ปัญหาไปครับ
อันนี้นี่
ถ้า จบปัญหาตัวนี้ก็เหลือตัวนี้ครับ
น้องแหวนน้องน็อตเนี่ยเราต้องเก็บเอาไว้ดีๆนะ
ตัวที่เขาเนี่ย ไอตัวปั่นที่เข้านะครับจักมันสิออกหรือบ่ออก อันนี้ก็ต้องรอเบิ่งอีกเดือนนึง
แอมนั่นก็หา
เขาแก้ไปทีละหม่องก่อน
เก็บของจ้า
คอมันจะมีล็อกที่เขามันแบบมันเข้าไปแล้วมันสิพันบ่
เก็บเอาอันเลื่อยโซ่เข้าไว้แน่ล่ะ
ไอตัวที่เขาไปพันน่ะจะตัดออกแล้วมันเรา
หาดอกแล้ว
ตัดออกแล้วครับอยู่ตรงข้อกับปัญหาก็เริ่ม คิดว่าน่าจะ
โอ้ตายตกโอ้ยหงหมดแล้ว
แก้ไขได้แล้วนึง
ก็
เงียบปะล่ะนี่ดิ
เป็นห่วงอ่ะอย่างหนึงก็เทเขานั่นล่ะ
เป็นห่วงแต่แนวทรงเขาเนี่ยเนาะที่เขาเนี่ยจะสิออกบอกเด้อพี่น้อง
อือหือ
อยากจะบุญวาสนานำพา
เข้าจมูก
แต่อันดับแรกเฮ็ดให้รถมันเกี่ยวเขาได้ก่อนนี่
อันนี้บ่ใส่แล้วนะ
เก็บใส่นี่เลยไว้
แต่ว่าเกี่ยวมื้ออื่นเนี่ยมันเหลียวอยู่นะคืน
โอ้ก้าวนะฮะ
ยังอีกอยู่19ไร่เด้นี่เหลืออยู่
นี่ล่ะ
บ่ทันได้เกี่ยว
นี่ครับอันเก่าอีหยังถอดมื้อนึงทั้งคืนเลยถอดทิ้งเลย
บ่ข่อยงึดสิตายงึดมื้อแรกเขาเกี่ยวได้4ไร่เบิดมื้อนั่น
อันนี้ใส่กระสอบไว้
ข่อยงึดว่ามันเกี่ยวได้จังไดเอามื้อนี้บัด3ไร่นี่เกี่ยวบ่ได้
เออนั่นเห็นน็อตล็อกเข้าอยู่แท็กน่ะ
กะแม่นกะว่างหันก็เลยถามว่ามันได้เลื่อนรถไปไสบ่
เดี๋ยวยังค่อยล็อกครับใส่ของท่านเหลวมันเลิกแล้ว พอแล้ว
เก็บแต่เลื่อยโซ่เอาไว้หมด มันก็วางไว้นี่แหละมื้ออื่นเราก็เกี่ยววนอยู่นี่แหละ
เหรอ
สิได้ใส่โฮมอาศัยโฮมนี่แหละวะดิ
บ่แต่ว่ารถคันนี้มักได้ต้นไม้
เห็นโฮมบ่ได้ยางเขาโฮมยางเดียว
เห็นห่มละตอดเข้ารถ เห็นบ่มื้อนั้นเอ้ยให้ห่มเบิดมื้อเลยเนาะ
มื้อนั้นอยู่โฮมนั่นก็เขาโฮมเบิดมือครับ
บ่แล้วเนาะ
เออบัตรเกี่ยวสองไห้นี่คือว่าเป็นหยัง เนาะ
ไอ้เกี่ยวสองไห้บ่มีห่มบ่เฮ็ดจังได๋
มื้อนั้นก็เกี่ยวอยู่โฮมนั่นนี่
สองไห้แรก
เขาโฮมนี่ล่ะสองมือ
สอง
บ่มื้อข่อยลงมาเกี่ยวให้นี่ก็ห่มนี่ก็คือกันเด้นี่
<laughs>
แม่นบ่
เป็นหยังวะหม้องนี้ติดแกบเพื่อนคือแรกติดแกบมาเกี่ยวให้นั่นบ่ติดแม่นั่นแหมมันลงให้นั่นแล้วว่ามีห่ม
ไปพ่อโฮมนั่นล่ะเขาโฮมนั่นมาพ่อโฮมนี่
เขาห่มนั่นน่ะ
นั่นล่ะต่อไปบ่มีโฮมแล้วบ่ได้จอด
เขาโฮมนั่น แล้วบัดมื้อนี้มาเกี่ยวโฮมนี่เกี่ยวหมอดแก่นี่พอดีนี่ เขาโฮ
<laughs>
เข้าขาด
มอีกเมดมือเช้าค่ำ
ไปกินหุ่นเกียร์ไว้หมด
เงียบ
ไปตะ
เก็บ
ของเงียบของ
ไปกินข้าว
ของก่อนนะ เดี๋ยว อีก2 นาที
ไปย่างไปนำบ่ไปนำกัน
ย่างไปใส่
เรื่องไปกินของ
จ้า ได้ เอาไว้ใต้ต้นไม้นี่ใช่ไหม
เออ เอาไว้ในรังนี่
เอาของไว้นี่ละ มีของเต็มเลย
นี่แหละ รถเสียหม่องใดมันมักสิเป็นอย่างนี้ล่ะ ว่ามันแปลนได้หก
สะออกไปยังรถนี่
อันนี้ของเขาเอาไปใส่ไว้ในรถ ของเขามันสิเสีย
นั่นน่ะกระเป๋า เดี๋ยวจัดการเอง
กระเป๋าไผอะ
กระเป๋าไอ้ตะ
นี่มันกระเป๋าเสื้อ
มันเด็ก
อ้าว
หัวใจ
น็อตหลุดออกจากกระเป๋าเสื้อ
ต้องรอชมมื้ออื่นครับ แต่ตอนนี้ปั่นได้แล้ว บ่ติดแล้ว แต่ว่าก็มันปั่นได้ย้อนมันบ่มีเข้าก็บ่จัก <laughs> แต่ว่าฮู้แต่ว่ามันหมุนแล้ว
ฮู้ว่ามันหมุน
ฮู้แต่ว่ามันหมุน
ปั่นแล้วเหลือปล่อย
เกี่ยวมื้ออื่นเกี่ยวไฮ่นี่เบิ่งก็ฮู้ดอก ไฮ่เดียวนี่
แม่น เกี่ยวไฮ่เดียวก็ฮู้ มื้ออื่นว่ามันได้หรือบ่ได้
อีหยังอะ
ไฟใส่หลายมันก็
นั่ง นั่งทำอะไรจ๊ะ
สำนึก
เอาไฟไปด้วยเด้อ
เอาไฟอะไร
ไฟส่องนั่น
อันนี้เอาไปบนหินเจียวางไว้นี่บ่
บ้า เอาของเขาไปนำ เดี๋ยวของเขาเสีย ของเขามันใหม่ เอาไปใส่ไว้ในรถ มื้ออื่นเช้าจั่งถือมาใหม่ โอ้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 
มันหมุน
นั่น
อันนี้ของไผ ของเขา
บ่ ของเฮา ของเฮา
ต้องรอดูมื้ออื่นเช้านะครับ มื้ออื่นเช้า
ของเฮาจะเก็บใส่สอบไว้ นี่ละ เอา อันนี้ของเขา
มันไหม้บ่อยมาก
ล็อกไว้ดีๆ อันไหนของเขาอีก
ว่าเขาทดลองมาแบบไหนนะ ผมก็บ่ค่อย
เดี๋ยวเฮาถือกลับไป
แต่ว่าถ้าเติมคู่จะ
แดดนี่มันอยู่จังซี่
แต่ก็คิดว่าน่าสิได้
ตัวนี้มันอยู่
สายชาร์จแบตมันคือเป็นจังซี่
เออ มันเป็นอิสระ <coughs> ไปแล้วค่ะ FC เก็บของก่อนไปกินข้าว บ๊ายบาย